ครับผมเปิดคลิปมาก็เจอแล้วนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ วันนี้ต้อมจะบอกและแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อนๆทำอย่างไรให้อร่อยและก็มีความหอมนะครับอ่านี่ครับแล้วก็ไม่มันด้วยนะครับผมอ่านี่ครับ อ่าอันนี้คือตอนขั้นตอนการเสร็จแล้วนะครับ เตรียมที่จะ ตักใส่จานแล้วนะครับ ก็โรยด้วยต้นหอมนะครับเพื่อนๆอ่ามาดูวัตถุดิบกันครับ มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีหมึกกรอบนะครับอ่าในในถ้วยนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนของอ่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นเส้นใหญ่นะครับ เมื่อเมื่อมาถึงบ้านก็คลี่ออกนะครับ ไม่ให้เส้นเขาพันกันเป็นก้อนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับ เนื้อไก่หรือว่าหมึกกรอบก็ล้างขยำเกลือนะครับผมสำหรับหมึกกรอบก็แช่ด้วยน้ำส้มสายชูด้วยนะครับ เวลาล้างนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ส่วนของผักกาดหอมเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้คือต้นหอมกระเทียมอ่าแล้วก็ ตั้งฉ่ายนะครับในถ้วยนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีส่วนของไข่ไก่และไข่เป็ด เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับผมอ่าแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันพืชนะครับผมส่วนในขวดเมื่อสักครู่ก็จะเป็นน้ำมันงานะครับอ่าเทคนิคง่ายๆของความอร่อยก็คือน้ำมันงานะครับเพิ่มความหอมนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับส่วนน้ำจิ้มก็จะมีอ่าน้ำจิ้มไก่นะครับผมแล้วก็ ซอส พริกศรีราชานะครับอ่านะครับ อ่านี่ครับสำหรับไก่พอล้างเสร็จแล้วก็หมักนะครับผมหมักด้วยซอสหมักของแม็กกี้แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปนิดนึงครับผมอ่าขยำขยำทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีเนาะอ่า แล้วก็กระเทียมก็สับแล้วก็หมึกกรอบก็หั่นประมาณนี้นะครับล้างให้สะอาดนะครับหมึกกรอบนะครับอ่าแล้วก็ไข่ไก่อ่า ต้นหอมหั่นซอยเรียบร้อยแล้วนะครับอืม เดี๋ยวสักครู่เรามาลงมือทำนะครับ อ่านี่ครับอ่า ทานควบคู่กับ ผักกาดหอมเยอะๆจะอร่อยนะครับไม่เลี่ยนด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ต้อมก็ทำไม่เลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าใส่น้ำมันน้อยนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับว่าผัดอย่างไรทำอย่างไรเทคนิคอะไรนะครับดีๆนะครับ คอยติดตามชมนะครับ อ่านี่คือขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะครับอ่าขั้นตอนแรกนะครับเรา ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงอ่าเป็นน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันพืชนะครับอ่าแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับใส่กระเทียมเยอะๆนะครับเจียวให้หอม อ่านะครับแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะครับเพื่อนๆ จะใส่เนื้อไก่หรือว่าจะใส่หมึกกรอบลงไปพร้อมกันเลยได้เลยนะครับเราจะคั่วให้ไก่เขาอ่าไก่และหมึกกรอบมีความหอมนะครับเพื่อนๆ อ่าครับดูไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆนะครับ ทำง่ายนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับเอาไปทำตามได้เลยนะครับ สังเกตว่าหมึกกรอบนะครับล้างแล้วก็จะสะอาดนะครับผมอ่านะครับแล้วก็ใส่ตั้งฉ่ายไปนะครับ อ่าผัดรวมกันไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็เหยาะน้ำมันงาลงไปนิดนึงนะครับผมเพิ่มความหอมนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะครับคั่วไก่นะครับ อันนี้ครับ ผัดผัดคั่วคั่วไปนะครับแล้วก็ใส่ น้ำมันหอยไปซีอิ๊วขาวลงไปนะครับผม อ่าแล้วก็ใส่ต้นหอมไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าส่วนมากถ้าเราไปทานตามร้านเขาจะไม่ใส่เยอะนะครับ อ่าบางสิ่งบางอย่างเขาจะไม่ใส่เยอะอันนี้เราทำทานเองนะครับอ่าใส่เส้นลงไปนะครับผม จากปริมาณนะครับจะทำจานต่อจานหรือว่าจะทำ ครั้งเดียวก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่นะครับ อ่าใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะครับ อ่าคั่วๆไปนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ไข่นะครับผมเพื่อนๆ จะใช้ไข่ไก่อย่างเดียวหรือว่าผสมกันก็ได้นะครับ เอาที่ชอบเลยนะครับเพื่อนๆครับผม อ่าแล้วก็เปิดไฟแรงนะครับใช้ไฟแรงนะครับสำหรับการ ทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับเราจะให้เขามีกลิ่นของกระทะไหม้นะครับเพื่อนๆอ่าโรยน้ำตาลไปนิดนึงนะครับผม สำหรับคั่วไก่จะไม่ให้หวานนะครับไม่หวานอ่านะครับ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงเพิ่มรสชาติไปหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ค่อยๆพลิกด้านนะครับผม อ่าใช้ไฟแรงนะครับให้เขาหอมนะครับเพื่อนๆหอมกลิ่นกระทะไหม้นะครับ ส่วนที่ไหม้เราจะไม่กินนะครับ <laughs> ให้ให้เพียงแต่ได้กลิ่นของกระทะไหม้นะครับนี่คือก็เรียกว่าเป็นเทคนิคนะครับผมของการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ อ่านี่ครับหอมฟุ้งเลยนะครับแล้วก็รองจานด้วย ผักกาดหอมนะครับเพื่อนๆอ่า หมึกกรอบนี่อร่อยมากครับเพื่อนๆอ่าแถมอีกหนึ่งกระทะนะครับ อ่าใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะแล้วก็ใส่ไก่ใส่หมึกกรอบลงไปคั่วให้หอมๆนะครับนี่ครับ อ่าตั้งฉ่ายก็ใส่ด้วยนะครับ อ่านี่คือเคล็ดลับการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ง่ายๆนะครับเพื่อนๆใช้ไฟแรงนะครับอ่าแถมให้อีกหนึ่งกระทะนะครับเติมน้ำมันงานะครับผมถ้าไม่มีน้ำมันงาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีก็ดีเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับใส่ ซีอิ๊วดำหวานนะครับอ่า นี่นี่เสร็จแล้วนะ อ่าแล้วก็โรยด้วยต้นหอมใส่ต้นหอมซอยเยอะๆอร่อยนะครับผม อ่าช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ห้าสาม ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสและก็ใกล้ปีใหม่นะครับถ้ายังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวก็เชิญมาเที่ยวกันนะครับที่เซ็นทรัลพาร์คสีลมนะครับอันนี้คือสวนลอยฟ้านะครับเพื่อนๆ อ่าผู้คนก็พาคุณพ่อคุณแม่อ่าบุตรหลานไปเที่ยวกันนะครับ เรียกว่าสวยนะครับและภายในห้างก็มีของกินของขายเยอะนะครับผมผม ถ้าไม่รู้จะไปซื้อของขวัญหรือไปซื้อเครื่องแต่งกายอะไรก็มาที่นี่เลยนะครับผมและก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับขอบคุณมากครับ